สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สามนะครับซึ่งเป็นตอนจบของไตรภาคหนังเรื่องขุนพันธ์ผมบอกได้เลยครับ เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีที่สุดของคุณโขมก้องเกียรติ โขมศิริ มันเหมือน Faces of Anne ครับที่เป็น masterpiece ที่สุดของคุณคงเดช ขุนพันธ์สามก็เป็น masterpiece ที่สุดของคุณโขมเช่นกัน เป็นการงัดทุกกระบวนท่าตั้งแต่เขาทำงานมาในวงการภาพยนตร์ แล้วก็เอามาใช้กับหนังเรื่องนี้แบบทุ่มสุดตัว มีความไสยศาสตร์เข้มข้นแบบลองของ มีความลุ้นระทึกคาดเดาอะไรไม่ได้แบบเฉือน แบบเป็นชู้กับผี ซึ่งเป็นชู้กับผีนะครับ เป็นหนังที่คุณโขมได้ไปเขียนบท แต่กำกับโดยคุณวิศิษฏ์ศาสนาเที่ยง แล้วขุนพันธ์สามก็มีความแอคชั่นมันส์หยดแบบชัยยา มันเป็นการรวมทุกอย่างครับ รวมทุกประสบการณ์ที่เขามีมา แล้วเอามาพัฒนาในแต่ละด้านให้มันดีขึ้นจนออกมากลายเป็นเรื่องนี้ ผมบอกเลยครับหนังนี้ความยาวประมาณ สองชั่วโมงสามสิบหกนาที ตีกลมๆก็คือ สองชั่วโมงครึ่ง แต่ไม่มีความน่าเบื่อเลยครับ มันสนุกทุก part ของหนังเลย มีความดราม่าหนักขยี้หนักมาก แล้วก็มีความลุ้นระทึกครับ เราเอาใจช่วยกับตัวละครต่างๆ รวมถึงฉากแอคชั่น งาน visual ที่ตระการตานะครับทำให้มันแทบไม่มีจุดเอื่อยหรือจุดที่ไม่สนุกเลย เรื่องนี้นะครับจัดเต็มมากๆ ศัตรูของขุนพันธ์นี่มีทุกรูปแบบเลย ตั้งแต่คนผี สัตว์ คนก็คือพวกตำรวจทหารโจรที่ใช้ปืนยิง แล้วก็มีผีครับที่ถูกปลุกมาจากป่าช้าเพื่อให้มาต่อสู้กับพวกขุนพันธ์รวมถึงสัตว์ครับก็คือจระเข้ซึ่งพอเห็นจระเข้เราจะนึกถึงเรื่องนรกหกเมตรนะครับ มันจะเป็นทรงๆนั้นเลยสำหรับใครที่เป็นคอหนังบู๊หนังแอคชั่นนะครับคุณไม่ผิดหวังกับขุนพันธ์สามแน่นอน มันจัดเต็มมาให้แบบเน้นๆเยอะๆสะใจฮะมีท่าในการบู๊ที่สวยนะครับ และตัวหนังผมบอกได้เลยครับ ภาคนี้เป็นอะไรที่ครบรสมากๆ มันเปิดมาด้วยความเศร้า ความตึงเครียด ความมันในฉากแอคชั่นนะครับ ความอิ่มเอมใจเมื่อได้เห็นตัวละครต่างๆ แต่หนังเรื่องนี้จะเน้นหนักไปที่ดราม่าขยี้อารมณ์แบบจัดๆเลย เราดูแล้วเราจะรู้สึกสงสารตัวละครมากๆ ซึ่งถึงจะเป็นบทโจรนะครับ แต่ก็ไม่ใช่โจรที่บทแบนแต่แต่ไม่มีมิติไม่ได้เลวจัดอย่างเดียว คือตัวหนังแสดงให้เห็นความเป็นมนุษย์ครับ เขาไม่ได้เลวอย่างเดียวนะ เขามีสัจจะนะ เขามีศักดิ์ศรีของความเป็นโจรของเขา ไม่ทำเด็กไม่ทำผู้หญิง และทุกการกระทำมันมีที่มาที่ไปครับ ถ้าเลือกได้เราก็คงไม่อยากเป็นคนเลว ทุกการกระทำทุกอย่างที่แสดงออกมามันมีเหตุผล มันมีตัวกระตุ้น มีปัจจัย แล้วก็เป็นหนังที่เสียดสีวงการตำรวจได้เจ็บแสบมากๆเลยทีเดียว ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างจะตรงกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน บางทีกฎหมายก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป ถ้ามันถูกเขียนโดยคนที่ไม่ดี ส่วนเรื่องการแสดงนะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแสดงดีทุกคน โดยเฉพาะคุณเอมภูมิภัทรนะครับ เขาเป็นนักแสดง gen ใหม่ แต่ผมว่าเขาแสดงได้ดีมากๆเลยนะ และผมบอกได้เลยตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสำคัญในภาคนี้เลย และสำหรับการแสดงของคุณโตโน่นะครับ ผมว่าเขาแสดงดีนะ แต่ผมก็ยังเห็นเขาเป็นโตโน่อยู่อะเรายังไม่รู้สึกว่าเขาเป็นเสือดำจริงๆอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหรือเพราะตัวหนังอะเขาเขียนบทเพื่อให้เข้ากับ character ของคุณโตโน่หรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่เราก็ยังเห็นเขาเป็นคุณโตโน่อยู่ บุคลิกท่าทางวิธีการพูดมันคือคุณโตโน่เลย มันไม่ได้แบบแสดงจนเราลืม character ของตัวเขาอะ แบบคุณน้อยวงภูอะที่เวลาเขาแสดงอะเราเห็นเขาเป็นอีกคนนึงไปเลยอะเห็นเป็นตัวละครนั้นไปเลยอะอันนี้คือเรายังเห็นคุณโตโน่ว่าเป็นคุณโตโน่อยู่ ภาคนี้นะครับเล่นกับ concept ว่ามันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ทุกอย่างก็ต้องดับสลายไปในที่สุดครับ มนต์ขลังก็เช่นกัน มนต์ขลังที่อยู่ในตัวของขุนพันธ์ในภาคนี้มันเริ่มเสื่อมลงแล้ว เราเลยจะเห็นได้ว่าภาคนี้ขุนพันธ์ความเก่งลดลงมากๆ เขาโดนยิง เขาเจ็บอะไรได้แบบคนปกติแล้ว ซึ่งพอความเก่งเขาลดลงเนื่องจากมนต์ที่เสื่อมใช่ไหม มันเลยทำให้ตัวละครของขุนพันธ์เนี่ย ดูเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้ว บวกกับภาคนี้เขามีลูกอีก เมียเขากำลังตั้งครรภ์ เราเลยได้เห็น part ขุนพันธ์ในเวอร์ชั่นแบบรักตัวกลัวตาย เพราะว่ามีลูกเมียรออยู่ที่บ้าน และเวรกรรมที่เขาเคยก่อมาในภาคก่อนๆ การที่ไปวิสามัญผู้ร้ายไปฆ่าผู้ร้ายมามากมาย ภาคนี้ขุนพันธ์เลยกลัวเวรกรรมจะตามสนองมากๆ เพราะเขากำลังจะมีลูก เขากำลังจะกลายเป็นพ่อคน มันเลยทำให้ขุนพันธ์ภาคนี้ ดูเป็นมนุษย์มากๆครับ เราได้เห็นแง่มุมอื่นๆของเขา เขารักตัวกลัวตายมากขึ้น ลดความบ้าระห่ำของตัวเองนึกถึงคนอื่นมากขึ้น แล้วก็มีฉากหนึ่งครับที่เสียดสีนักวิจารณ์ด้วย ผมเลยเห็นคุณมาริโอแล้วนึกถึงหนังเรื่องก่อนๆที่เขาเคยเล่นน่ะ feel ตัวละครในหม่อมน้อยที่คุณมาริโอเคยเล่นน่ะมันผุดขึ้นมาในหนังเรื่องนี้ครับ แล้วมันยังมีฉากร้องรำทำเพลง เต้นรำกับคุณฟ้า ษริกา มันทำให้ผมนึกถึงแบบจันดาราคุณจันเลยมันอาจเป็นเพราะคุณมาริโอมักจะเล่นหนังย้อนยุคส่วนใหญ่ที่เป็นหนังของหม่อมน้อย เราเลยติดภาพคุณมาริโอในหนังหม่อมน้อย ซึ่งพอมาในขุนพันธ์สามครับการ setting อะไรมันคล้ายๆกันมันย้อนยุคเหมือนกันก็อาจจะทำให้นึกถึงเป็นเรื่องธรรมดา และอีกสิ่งที่ต้องชมความฉลาดของผู้กำกับนะครับ ก็คือบทของคุณฟิลิปเดอะเฟสซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็น่าจะทราบดีว่าคุณฟิลิปเดอะเฟสเคยเป็นมีมในโซเชียลอยู่พักหนึ่ง I จะขยี้ you ให้แหลกที่เขาเล่นธิดาซาตาน แล้วแกแบบพูดไม่ชัด เพราะว่าแกไปโตสวีเดนจนถึงอายุ ยี่สิบ แล้วค่อยมาอยู่ที่ไทย ภาษาไทยเขาก็เลยไม่ค่อยแข็งแรง แต่พ่อแม่ของแกเป็นคนไทยนะครับ ผู้กำกับเลยเลือกให้ character ของคุณฟิลิปเป็นใบ้ไม่ต้องพูดเลย เพราะว่าถ้าพูดก็จะเห็นถึงสำเนียงที่เขาพูดภาษาไทยไม่ชัดเจน แล้วคุณฟิลิปก็แสดงได้แบบโอเคเลยนะครับ ผมว่าแสดงดีกว่าตอนที่ไปอยู่ธิดาซาตานในละครอะไรพวกนั้นอีก และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันสนุกและมันบันเทิงมากๆ ในหนังครับ มันมีการหักหลัง มีการเฉือนคมพลิกไปพลิกมา ที่บางอย่างเราจะเดาทางไม่ได้เลยครับ มันเลยทำให้จุดนี้เรารู้สึกว่ามันสนุก มีอะไรซับซ้อนขึ้นมาให้ตัวหนังมันดูมีอะไรมากขึ้น แต่หนังเรื่องนี้นะครับก็ยังมีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของ ซี จี ครับ ซี จี ในหลายจุดเลย มันมีความลอย หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ใช้ ซี จี เยอะมากๆครับ ซี จี เยอะหมายความว่างบที่ใช้ก็เยอะมากตามไปด้วย อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่เออเราเข้าใจได้ ซี จี ลอยเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำลายอรรถรสในการรับชมขนาดนั้น แต่ถ้ามันดีแล้วมันสมจริงได้มันจะยิ่งส่งเสริมตัวหนังขึ้นไปอีก และใครที่ดูหนังจนจบ และใครที่ดูหนังจนจบนะครับ อย่าเพิ่งลุกออกจากโรงนะครับ มันมี end credit ซึ่งมันจะเป็นการจบแบบเปิดทางสู่เฟสใหม่ของจักรวาลขุนพันธ์ คือใน part ของขุนพันธ์อ่ะผมว่าจบแค่ภาคสามนี้แล้ว แต่การจบแบบนี้ผมรู้ได้เลยมันเป็นการจบแบบทิ้งอะไรไว้บางอย่าง ที่ให้สามารถทำภาคต่อได้ แต่อาจจะเป็นการทำภาคต่อของตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ขุนพันธ์แล้ว เป็นการ spin-off ตัวละครอื่นออกไป แต่จะออกมารูปแบบไหนเราก็ต้องไปรอลุ้นกัน เราก็ต้องมาลุ้นกับค่ายอีกว่าค่ายเขาจะทำต่อหรือเปล่านะครับทำแต่ละทีก็น่าจะใช้เงินเยอะอ่ะสมมุติไม่มีงบทำต่อก็จบแค่นี้ไป แต่ถ้าจะทำต่อกับตัวละครอื่นในจักรวาลขุนพันธ์ก็สามารถทำได้ เพราะมันทิ้งปมไว้นิดนึงแล้ว ก็ต่อจากนั้นได้เลย แต่ก็อย่าลืมนะครับ ขุนพันธ์มันเป็นแนวแบบฮีโร่แฟนตาซี มันไม่ใช่หนังอัตชีวประวัติของขุนพันธ์เพราะถ้าคุณอ่ะไปคาดหวังแบบความสมจริงชีวประวัติของขุนพันธ์ที่แท้จริงอ่ะคุณก็อาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ และคุณก็อาจจะทีทหนังเรื่องนี้ผิดที่ผิดทางไปหน่อย แต่ถ้าดูว่ามันเป็นหนังแฟนตาซีฉากแอคชั่นมันๆมีความเหนือจริง แต่ความเหนือจริงนั้นมันก็มีเหตุผลรองรับอยู่ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมบอกได้เลยมันเป็นเรื่องที่เราบันเทิงมากๆ รู้สึกสนุกมากๆ เวลา สองชั่วโมง สามสิบหก นาที ไม่รู้สึกว่ามันเอื่อยหรือมันยาวเกินไปเลย ถึงกายภาพนะครับ ผมอาจจะรู้สึกปวดก้นนิดนึงเพราะมันนั่งนานนะนะ แต่มันรู้สึกสนุกอะแล้วมันก็บันเทิงต่อไปได้เรื่อยๆ ส่วนตัวผมเคยดูทั้งภาคหนึ่งภาคสองนะครับ แต่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว แต่รู้สึกว่าภาคสามเนี่ยมันดีขึ้นในหลายจุดแบบเห็นได้ชัดเจนเลย เรื่องขุนพันธ์สามนะครับผมให้เจ็ดเต็มสิบ สำหรับใครที่ดูเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็สามารถมาเข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปผมนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ